สวัสดีจ้า พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนนะจ้า มื้อนี้แม่ดาสิพามากินตำสะตอกุ้งสดเด้อจ้า หรือว่ายำสะตอกุ้งสดนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำจิ้มด้วยนะคะ แซ่บๆเลยจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า พุ้นจ้า ลูกสมุนก็ถ่ากินนำจ้านี่ สี่โตเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า ผักกับของเฮาก็จะมีผักขา ผักชะอมเนาะจ้าเนาะ แล้วก็สลัดเนาะจ้า นี่จ้า สลัดออร์แกนิกเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีไก่นำเนาะจ้าเนาะ ไก่แก้ม มื้อเช้าแม่ดาบ่ได้ถ่ายเนาะจ้า ตอนแม่ดาไปกินไก่ กินส้มตำไก่ย่างเนาะจ้าเนาะ แล้วบัดทีนี้ก็จะมีสะตอเนาะจ้าเนาะ ของแซ่บของเฮาคือสะตอ สะตอ นี่จ้า มาเด้อจ้า มากินนำแม่ดาเด้อจ้าเด้อ จ้า ก่อนอื่นแม่ดาก็ฝากหน่อยเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ดานำหน่อยเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆนำแม่ดาเด้อจ้า นี่ผักชะอมแซ่บๆจ้า ผักชะอมนี่มันบ่ค่อยขมเด้อจ้า มันแซ่บอยู่ แต่ว่ามันอีก มีสองสายพันธุ์เด้อจ้า ผักชะอมนี่ ผักขาบ้านเฮา อีกสายพันธุ์หนึ่งมันสิเป็นแบบว่า ยอดใหญ่ๆเนาะจ้า อันนี้ยอดน้อยๆนี่มันบ่ขมจ้า มันแซ่บ แซ่บอีหลีจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำแม่ดาเด้อจ้า จ้า แซ่บกันเลยจ้า มาเด้อทุกคนเลยจ้า มากินนำแม่ดาจ้า อันนี้ก็สิเผ็ดนิดหน่อยนะจ้าเนาะ ใส่พริกประมาณ 15 เม็ดคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มาจ้า มาจ้า มากินนำแม่ดาเด้อจ้า แม่ดาเคยซื้อมากินมันแซ่บเลยจ้า แม่ดาก็เลยลองมาอีก มากินนำกันเนาะจ้าเนาะ มาใส่แม่ดากินแซ่บๆจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ มาเด้อจ้า แซ่บจ้า แซ่บ มาแล้วจ้า นี่จ้า คำใหญ่ๆนะจ้าเนาะ นี่จ้า คำใหญ่ๆเป่งๆเลยจ้า นี่จ้า ผัก ผักชะอมจ้า แม่ดาก็ถือไว้ก็กินไปนำ จ้า มื้อนี้ผู้ถือกล้องเพิ่นบ่อยู่เนาะจ้ะผู้ถ่ายให้เพิ่นบ่อยู่แม่ดาก็ถ่ายเองนี่จ้า
เพิ่นบ่ว่าง
เพิ่นบ่ว่างจ้าเพิ่นไปธุระ นี่จ้ามาแซ่บๆเด้อจ้านี่สตอมันเป่งๆเออลืมบอกว่าใส่อันฮอทดอกนำเด้อจ้า ใส่ฮอทดอกนำ นี่จ้า คำนี้เด้อจ้าให้มอบให้ FC ทุกๆคนเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อแม่ดากินเพื่อเด้อจ้าเด้อ กินแล้วแม่ดาก็สิออกไปขายส้มปลาแล้วจ้ะเนาะ ขายส้มปลาขายปลาบึกใหญ่ ครับครับครับ มันโดนกินดิบก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะจ้ะเนาะ มันโดนกินเทื่อนึง ไก่จ้ะ ลูกสมุนก็เตรียมตัวลูกแล้วจ้ะ ลูกมากินไก่ แม่ดาก็มากินนี่แหละฮอทดอก บางคนก็สิว่า แม่ดาเป็นผู้จั่งใด บ่เห็นหน้าแหน่ คือเห็นตั้งแต่แบบว่า ถ่ายแต่อาหารแล้วก็เสียงกินแล้วก็เว้า จ้าเดี๋ยวแม่ดาครบ 1,000 นะจ้าแม่ดาสิ ออกมา ไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะให้มันครบ 1,000 ก่อนเนาะจ้าเนาะ ดาจั่งสิออกมา ไลฟ์สด นั่งคุยกับพี่กับน้องแม่ดาหั้งบ่ฮอดจักเที่ย บ่ขายอันนี้ปานใดบ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ปานใดแต่ก็เข้าไปเยี่ยม ผู้ใดมาเยี่ยมแม่ดาแม่ดาก็กลับคืนไปหาหมดนั่นล่ะจ้า แม่ดาก็ไปกดติดตามให้หมดทุกคนล่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแม่ดาเนาะจ้ะเนาะ เทิงผู้บ่เข้ามามื้อนั้นล่ะแม่ดาก็ไปให้กำลังใจผู้ที่เฮ็ดใหม่ๆเนาะจ้ะแม่ดาก็ มันก็ได้900กว่าคนเนาะจ้ะเนาะ จ้าคลิปนี้แม่ดาก็ฝาก กดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพื่อสิ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะแม่ดาก็สิพยายามลงเนาะจ้ะเนาะทุกมื้อ หรือบ่ทุกมื้อหรือ2มื้อ3มื้อก็เทื่อหนึ่งจั่งซี้เนาะจ้ะอย่าเพิ่งลืมกันอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวแม่ดาให้เห็นแท้แน่นอนจ้ะว่าแต่ว่าบางคนก็สิเห็นแวบๆแล้วเวลาเพิ่นถ่ายเนาะจ้ะเนาะแม่ดาก็อยากอายแหน่อยู่เพราะแม่ดาก็สิเป็นผู้คนอ้วนๆเนาะจ้ะเนาะ อ้วนๆก็อายุหลายแล้วล่ะแม่ดาก็ได้บ่แม่นเด็กน้อยดอกก็เฒ่าแล้วมีอายุแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า